โชติรโสยะถา สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวัณโณ สุขัง
หนูพอแล้วหนูรับพรสิลูกเออ
สัพพมามะกันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธรรมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะ สัทธาโสถีภวันตุเต สาธุ ขออนุญาตเจริญพรญาติโยม ทุกคนทุกท่านที่มาร่วมงานในวันนี้ อีกทั้งก็เป็นวันเกิดของ คุณโยมวะตั้งรัต วันนี้ ก็ ขออวยพร
สาธุ เอาน้ำไปเทต้นไม้ใหญ่ลูกไป เอาน้ำไปเทต้นไม้ใหญ่
เอาน้ำขวดไปเทตรงต้นไม้
ไปไหนต่อพี่บอก
วันนี้เราไป
กี่ที่
86
ไป
เดี๋ยวจะไปต่างจังหวัดแล้วก็ต่างประเทศด้วย
หนูพูดไปเรื่อยอีกแล้ว หนูสรรหานะหนูมีเวลาถึงแค่บ่าย 3 โมงวันเนี้ย มันครบเนี่ยหนูมีเวลาแค่บ่าย 3 โมงหนูไม่กินข้าวไหมล่ะมันจะได้เต็ม
ได้
ตอนนี้ยิ้มยัง
ตาหวานใช่ไหม ตาหวาน
ที่แรกคือที่ไหนครับพี่วอ
ที่แรก
ไม่รู้
ไม่รู้
ไปตามแบบ
แล้วแต่ตามแบบเลยนะ เราหนักก็เป็น เย่ ดีครับ
ช่างเปิดอันนี้เดี๋ยวมันจะได้มีแสง
ยังไม่เคยไลฟ์ ผมไม่ไลฟ์เครื่องตัวเองมากี่ปี
มึงดิ ตามไป
เดี๋ยวผมเข้าไป ไลฟ์
แล้วหนูจะเครื่องไหน อ๋อหมายถึงอันนี้เหรอนี่ไงมันก็ มาอย่าง เห็นไหมล่ะ
สวัสดีครับ อุ้ยอยู่บนรถเหรอ
นี่ฉันปิดไมค์
ไปไหนเนี่ย โอ้โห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  ไม่ไหวไม่ไหว หาฟิลเตอร์หาฟิลเตอร์ ไม่มีฟิลเตอร์ ทำไมหาฟิลเตอร์ไม่ได้
มันค้างไง
เย่ วันนี้ก็ทุกคนทำอะไรครับ มีกล้องหนึ่งกล้องสองด้วย
มีกล้องหนึ่งกล้องสองมีสองมุม
วันนี้ผมมาทยอยเก็บโปรเจกต์นะครับใครที่ ว่างๆก็ไปดูได้เขาทยอยจะไอ้นี่แล้วปะหมดเขตแล้วใช่ไหม
ใช่เขาจะเริ่มหมดเขตละ
นั่นแหละครับก็ ขอนอนก่อนแป๊บนึง พัก แต่แดดมันจ้าไปเปล่า
เอาปิดข้างบนอ่ะ ข้างบนมันเป็นอันนี้ไงปิดก่อน
ครับผม ก็ กำลังทยอยไปเก็บโปรเจกต์ครับ มีใครไปหรือยัง
โอ้ย แต่ฟิลเตอร์พี่สวยสุดเลย
ใช่ไหม ครับ ไปดูแล้วเหรอ ผมยังไม่ไปดูเลยวันนี้เป็นวันแรกที่ผมจะไปทยอยดูนะฮะ ครับผม
กล้องสองก็น่ารักนะดูดิ ถึงแล้วเหรอ อ่ะ
จริงเหรอ
เออนี่ถึงละ โอ้ยนั่นไงพี่วอ
โอเคถ้างั้นเดี๋ยวผม ลงไปเก็บโปรเจกต์ก่อนนะครับ
เออหนูลงไปเก็บโปรเจกต์เดี๋ยวนี้จะแกล้งๆไลน์แป๊บนึงก่อน
ได้ครับถ้างั้นเดี๋ยวให้พี่โก้ไลฟ์ต่อไปเดี๋ยวผมออกแล้ว
โอ้ยฉันขอโทษฉันกดปิดเสียงไว้ตั้งนานฉันขอโทษ
นั่นเลย
ฉันขอโทษค่ะ
หนึ่งสอง สุดครับ
มาลูก เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปข้างบนปะ เดี๋ยวเขาขึ้นไปดูข้างบนก่อนนะว่ามีอะไรบ้าง
เชิญขึ้นมาเลยครับ เมื่อเช้าเพิ่ง
เปิดอันหรออันนี้เปิดไมค์ยังอ่ะ อันนี้ฉันเปิดไมค์ยัง ฉันได้ยินมีใครได้ยินเสียงฉันไหม
ซ้ายเลยครับผม
เธอถ้าเกิดเปิดไมค์แล้วกดบอกหน่อยถ้าเกิดยังไม่ได้ยินบอกหน่อย ได้ยินไหมคะเธอมีใครได้ยินเสียงฉันปะ โอเคได้ยินแล้วโอเค
โบสถ์ครับ
โอ้ยน่ารักมากเลยพี่ว่าถ่ายรูปนี้ก่อนมาลูกมา
ได้เลยได้เลย ร้านเปิดครับผม
อุ้ยสวยมาก
ขอบคุณมากเลยวันนี้มา
สวยมากเดี๋ยวพี่ถ่ายก่อนพี่ว่าโพสมา เออ อุ้ยดีมากดีมาก เอ้ยทำไมมันเป็นอันนี้ portrait วะวันนี้ดีกว่าเนี่ย แนวตั้งเหรอ แนวตั้งมันจะเก็บไม่ครบอ่ะดิ หนึ่งสอง เออ หนึ่งสอง ดีมากพี่วอ
ผมถ่ายคู่รู้ตอนไหนนะ
ฉันขอเช็ดกล้องก่อนนะ แป๊บนึง
ฝากหน่อยนะครับ
ค่ะอ๋อให้กูถ่ายให้เหรอ
ใช่ครับ
อ๋อมาสิมาสิ
ขอบคุณมากเลยเอางี้ดีกว่าเอาอย่างประมาณนี้นะ
เออเออได้
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
อ่ะคุณพี่ต้องมาอยู่ฝั่งนี้
ได้
เอออ่ะเจ้าของร้านมาละหนึ่งสองสาม น่ารักเออ
ยินดีมากเลยขอเป็นแฟนคลับร่วมอีกคนนะครับผม
ขอบคุณนะคะ เอออ่ะ พี่ว่าเดี๋ยวเราไปวิดีโอแกล้งๆหน่อยลูก ดูสิน่ารักมาก
เดี๋ยว
อ่ะน่ารักเนาะ
แต่ร้านสวยมาก
ครับผม
ป่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ
ขอโชว์เพลงแล้วอีกนิด
อ่ะหนึ่งอ่ะสักหนึ่งสีอ่ะให้แฟนๆหน่อย
ได้เลยได้ครับ สักเพลงได้ไหมฮะ เดี๋ยวผมบอกปิดข้างล่างก่อน
ขอวอลแวร์เวอร์ชันอะคูสติก
หมอนไหน
คอร์ดมั่วซั่วไป
โอเค
เน็ตเฮี้ยหรอเน็ตฉันเฮี้ยหรอ เธอมัน 5G นะ อ่ะเต็มตัวนะ5 6 7 8ต่อให้ฉันหวั่นไหวฉันก็
เดี๋ยวผมปิดเพลงก่อนนึง
เอา หนูเล่นเพลงอะไรอ่ะหนูต้องเล่นเพลงนี้สิ
อยากจะพบ
เออ น่ารักเอาอีกสิ มา5 6 7 8
มองเธอแค่อย่างเดียวอยู่ตรงนี้ ก็พอแล้วไม่มี แค่ได้ในความหวังดีแค่ได้ชอบเธอ แค่ได้ชอบ แค่ได้ชอบเธออยู่ตรงนี้ ก็ถึงโชคชะตาดีๆที่คอยดึงฉันได้เกิดมาพบเธอ
หากวันหนึ่งเธอเหนื่อยล้าก็ไม่ต้องเล่น
เยี่ยมมากเลยเดี๋ยว ทานกาแฟกันไหมฮะ
ได้
ที่นี่ผมชูกาแฟเป็นหลัก
เอา
น้องวอทานอเมริกาโน่หรือเป็นเอส
ลาเต้
ลาเต้นะ
เบาสุด
เย็นสองหวานปกติ
ก็ไม่ทานกาแฟค่ะก็ขอเป็น
โกโก้
มีโอ
มัทฉะ
วัลตินปะ
โอ้โหจริงเหรอ
อยากกินโอวัลตินอ่ะ
เดี๋ยวหาให้
ขอบคุณมากค่ะ
จัดมาโอตินหนึ่งนะฮะแล้วก็ลาเต้หวานปกติ
ได้ค่ะ ลาเต้ ค่ะขอบคุณนะคะ
ให้เดี๋ยวจัดให้
อยากดูอ่ะ
เป็น white malt ไหม
ได้
ทาน white malt ได้ไหม
ได้ครับ
อันนั้นลาเต้
ถ้าไม่มีไม่เป็นไรคุณพี่
โปรตีนใช่ไหม
ใช่
กับ
ลาเต้เย็น
ลาเต้
ลาเต้นะ
เดี๋ยวจัด
พี่ว่าไปถ่ายรูปตรงนี้หน่อยลูกปะ เดี๋ยวนี้จะแบบ คือไม่รู้ว่ามันมีกี่ที่อ่ะเดี๋ยวจะพยายามไปให้มันครบทุกที่ เท่าที่จะไปได้เนาะเพราะว่า
เดี๋ยวว่าเดี๋ยว ค่อยไลฟ์อีกไหม
ใช่ใช่เดี๋ยวค่อยไลฟ์อีก
เพราะว่าเดี๋ยวค่อยปิดไปก่อนเดี๋ยวก็
เออเดี๋ยวมันจะหลายรอบหลายยาแต่ว่าเดี๋ยวนี่อันตรงนี้ก่อนลูก
เดี๋ยวให้พี่โอถ่ายรูปก่อน
เออเดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อนนะ เดี๋ยวให้ดูอุ้ยสวยมากเขาจัดยิ่งใหญ่มากลูก เออพี่วอยยืนตรงนี้ป่ะเดี๋ยวพี่ถ่ายให้ มึงตรงนี้ดีกว่า อ่ะ หนึ่งสอง เออโอเค เธอเดี๋ยวนี้จะขอปิดไลฟ์ก่อนนะเพราะว่า เดี๋ยวจะต้องถ่ายรูปนู่นนี่นั่นแล้วเดี๋ยวจะต้อง แต่ละที่มันจะอยู่ได้ไม่นานเนาะเพราะว่ามันมีหลายที่มากแล้วเวลามันจำกัดเดี๋ยวจะพยายามไปให้ได้เยอะที่สุดนะคะ เดี๋ยวมาใหม่เดี๋ยวมาใหม่นะคะอุ้ยเสียงรถดังมากที่ดอก โอเค ดี นี่จะได้เจอบักคูณไหม จะมีน้องอาชีมาช่วยไหม
เว้ย อยู่แล้วเพราะว่าเราทำยูทูบเบอร์
อ่ะใช่ไหมล่ะ
เดี๋ยวเปลี่ยนชื่อช่องจากวอลคราฟเป็นนี่
บักคูณ YouTube อ่ะ
ผีกลางวันแสก นะครับอย่าลืมไปดูกันนะครับตอนเที่ยงนี้นะ
ได้ยินเสียงไหม เมื่อกี้ได้ยินเสียงไหม
อะไรครับ
เขาบอกว่าเขาถามว่าเปิดเสียงยัง
อีกแล้วเหรอ
เปิดแล้วสิได้ยินไหมคะได้ยินกันไหมคะ ไม่ตอบแสดงว่าไม่ได้ยินนะว่า
ปิดเสียงไว้เลยเรา
มันเปิดแล้ว
จริงเหรอมีใครได้ยินได้
ซิตาตัดสัญญาณคาเพนี้
ใครที่ ได้ยินกด76มาฮะ
เออ
ใครได้ยินกด76มา
ได้ยินอยู่นะ
เดี๋ยวยังไม่ได้ลงใน IG เลยครับผม
อ่ะหนูรีบลงสิ เดี๋ยวมันจะเที่ยงแล้วลูก วอคาบนะคะกำลังจะ on แล้วนะคะทุกคน ฝากด้วยนะคะวันนี้พี่วอเขาทุ่มสุดตัวมาก
อืม
เขาแบบเปลืองเนื้อเปลืองตัวเวอร์อะไรเวอร์ เพราะว่าวอคาบอันต่อไปจะไปอันนี้ละจะไปห้อยตัวทาสีที่ไปเช็ดกระจกบนตึกลาฟ้าแหละ
มันไม่มีอะไรธรรมดาเลยเหรอ
มันไม่ได้ธรรมดาละ
ฮะ
ก็ไปเช็ดกระจกที่ตึกลาฟ้า ได้ไหมล่ะ
ไม่มีแบบไป test รถไป
เทสรถมีลูกค้าเขาจะซื้อละเดี๋ยวรอลูกค้าก่อน
ไอ้นี่ ไป test รถไปตลาดนี่ ไปเล่นเครื่องเล่นนี้
เออ ไม่มีแล้วพี่ว่ามันคนละบันกัน
ไม่มีแล้ว มัน
เรามัน skill หรือว่านี่ไงหนูไปนี่ไงอ่ะเนี่ยไปแบบไปทำก่อสร้างอะไรเงี้ยให้มันแบบมี
<laughs>
skill หน่อย ได้ไหม
อ่ะได้ครับ จัดไปดิ
อันนี้ก็เราจะไปอีกที่หนึ่งนะคะ ที่ไหนก็ไม่รู้เพราะว่า ไปมั่ว
สู้ๆ
ๆมันมีแบบมีที่รวบรวมข้อมูลไว้มันมีหลายที่มากก็เลยแบบว่า ให้พี่จาเขาช่วย set location ว่าที่ไหนอะไรยังไงเป็น step ขั้นตอน
เว้ยแต่ วันนี้ดูอารมณ์ดีนะเพราะว่านี่ไงผมให้ของขวัญไปวันเกิดไปพิเศษไป
โอ้โหพี่วอยเฮี้ยมากว่าโอ้โห ไม่ละไม่ให้กูรู้ตัวก่อนเลย พี่วอยเขาให้ของขวัญแต่ของขวัญเป็นอะไร
ของขวัญสุดพิเศษ
รอลุ้นละกัน
ต้องบอกว่าพิเศษมากเดี๋ยวรอลุ้นเลยฮะ มันแบบ
เดี๋ยวรอลุ้นละ แต่ของขวัญอะเต็มรถละ
ที่ยิ่ง
พี่วอยไม่มีที่เก็บละ หรือว่าของขวัญมันก็แชร์กันได้ไหม
ฮะ ฮะ
เห็นไหมล่ะ พ่อนววันนี้เขาน่ารักหนา
อะไร
วันนี้ยิ้มยัง
สุดๆแล้ว
เห็นไหมล่ะ เขาบอกกำลังจะไปดูภาพผีบอกกัน
โอ้ยขอบคุณมากฮะ ไปดูเลย
หนูลงยัง
เนี่ยแท็กไอ้พวก
หนูแท็กไป
Shadow Boss กัน
หนูแท็กให้ครบทุกคนเลยลูก แท็กพวก BNK ไปด้วยลูกเขาจะได้เผื่อเขาโพสเขา repost เขาจะได้นี้ลูกคนจะได้มาดูเยอะๆ
อินพง
แท็กให้หมดลูก เก่งมากเห็นไหมล่ะทุกวันนี้มันไม่ต้องให้บอกแล้วมันทำเป็นละ รู้เรื่องละไม่ต้องให้พูดเยอะ
เฮ้ย
ตาแป๋วเลยเขาบอก น่ารักกอไก่ยาวๆ
1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 6เรามีกี่คน
เรามี1 2 3 4 5 6 7รวมหนู
อ่ะ
ก็ถูกละ6คนละ เออ เดี๋ยวจะถึงโลต่อไปแล้ว หรือว่าเราเสร็จโลต่อไปเราจะแวะกินข้าวหรอแต่เราเพิ่งกินข้าวปะ งั้นเราก็ยิงยาวไหมมันยังไม่หิวหรอก
หิวแล้ว โอ้ยจะเจอเลี้ยงไปชุดใหญ่ขนาดนั้นจะหิวอีกเหรอ
โอ้โห โอ้โห
เลี้ยงไปชุดใหญ่ขนาดนั้นนะ
กูกันดีใจใช่ไหมแต่ก็ควรดีใจนะเพราะว่าปกติพี่ว่าเขาไม่ค่อยเลี้ยงอยู่แล้วไง
เลี้ยงพี่เลี้ยงตลอด
น่าสนใจละ เดี๋ยวจะถึงที่ต่อไปแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันเดี๋ยวแป๊บนึงแต่วันนี้เราเปิดไลฟ์เพราะว่าเราจะฝากวอลคราฟเดี๋ยว 12x ภาพผีบอก
ฝากบอกครับด้วยครับเดี๋ยวดูไปด้วยกันเลย
ดูไปพร้อมกันเลย คาเฟ่ที่เมื่อกี้เราไปคาเฟ่มากี่ที่แล้วนะ3
สองนี่ สองเอง
2เองเหรอ
ใช่
เมื่อกี้เราไป2ที่เองเหรอ
ใช่
เราหมดไปชั่วโมงนึงเราได้แค่2ที่เองเหรอ
ใช่
เศร้าอยู่นะ สองที่เป็นไงบ้างสองที่แรก
ดีมากคาเฟ่ดีแล้วก็ที่แรกอะอยากไปอีกเลยมันสวยมากแล้วก็เขาก็จะเอารูปผมไปติดตลอดไปตลอดกาลด้วยมีรูปรูปหนึ่ง
เอาละ แล้วคนมาก็บอกไอ้นี่มันใครวะอย่างเงี้ย
คือผู้บริหารสูงสุดครับจริงๆแล้วผมคือประธานของ คาเฟ่ทุกคาเฟ่
น่าสนใจละ มีคนบอกไม่ไปตกหมึกเหรอครับพี่วอ
เอาเวลาไหน คุณคิดว่าตาที่ได้มาเนี่ย
เหรอ
ไม่ได้ไป
มันเป็นปกติแล้วมันหายแล้วลูกหนูตัวแบบนี้ทำไมล่ะ
ทำตาสองชั้นนะฮะแต่ว่า
ก็หนูไม่ยอมกินยา
ผมกินแล้วแต่เป็นยานี่วิตามินซี
เยี่ยวเหลืองไหม
ไม่เหลืองวิตามินซีไม่เหลือง
และอะไรเยี่ยวเหลือง
มันจะเป็นพวกวิตามินบีวิตามินดีอะไรเงี้ย
แล้วหนูกินวิตามินบีไหม
ไม่
ทำไมไม่กิน
ก็มันเยอะเหลืองไงผมเลยไม่กิน
ไม่ใช่วิตามินบีมันช่วยเรื่องสายตานะลูก
เหรอ
กิน
ปาไปดูวอลคราฟกันครับ
เอาวิวอลครับมาแล้วเดี๋ยวไปเจอกันในวอลครับนะคะทุกคน
เจอกันครับ
ฟิลเตอร์นี้ก็ได้ ยังไงบ้างพี่วอ
ครับผม
อุ้ยฟิลเตอร์นี้ก็น่ารักนะ เออ เหลืออีกกี่ที่
เหลืออีก48
ทีเดียว ไม่ทันแล้วลูกบ่าย 3แล้วลูก ไม่ทันแล้วลูก
ครับผม
ที่สุดท้ายแล้วกำลังจะถึงที่สุดท้าย เจอกันนะไม่รู้ว่ามีอีกหรือเปล่า
ครับ ไม่รู้ว่ามีอีกหรือเปล่าแต่ว่านั่นแหละขอบคุณมากครับที่ จัดงานวันเกิดให้ผมนะครับ ก็ถ้าเกิดที่ไหนไม่ได้ไปก็ นั่นแหละ เพราะว่าไม่รู้
มาถ้าเกิดที่ไหนไม่ได้ไปก็แบบ
<laughs> ค่ะ นั่นแหละแต่ว่าขอบคุณมากเหมือนกันครับฝากขอบคุณแล้วก็ นั่นแหละที่ทั้งที่ได้ไปแล้วก็ไม่ได้ไปแล้วก็ที่เจอนะครับเราพยายามตามหา อย่างมากที่สุดแล้วฮะ
ใช่
ก็ขอบคุณจริงๆครับ
เนาะเดี๋ยวต้องไปทำงานต่อละ ได้อีกที่หนึ่งเพื่อความหวาน
ใช่ครับ
เฮ้ยทำไมน่ารักจังอ่ะ
อืม
ดูดิ เห็นไหมล่ะ ยิ้มหน่อยมีคนบอกว่าอยากเห็นพี่วอยิ้มค่ะอยากได้แรงใจ
รายวันเนาะ ใครอะ
กู
อ๋อ
ยิ้มแบบที่หนึ่ง ยิ้มแบบที่สอง ยิ้มแบบที่สาม ยิ้มแบบที่สี่ แบบที่ห้า อ่ะให้เลือกเอาแบบไหนมีห้าแบบ
ครับผม
มีห้าแบบนะคะห้าแบบ เนาะ
เนาะอะไรจุดมาเนี่ย
มีใครมี birthday เต็มเลย
ไว้ Happy Birthday คุณโก้นะฮะ
ไม่ได้ไปฉัน
ก็วันเกิดฉันผ่านมาแล้ว
ตอนนี้ไม่วันเกิดเธอไงวันเกิดเธอมี1 อาทิตย์ไม่รู้หรอ
โอ้โห
เห็นไหมล่ะ
อืม
อยากเห็นยิ้มกระชากใจอ่ะ ยิ้มกระชากใจเป็นไง กระชากใจเลยขี้จะแตก ยิ้มกระชากใจเห็นไหมล่ะ น้องตาหวาน
สุด
ขอยิ้มแบบ สดใสสุดๆ <laughs> อันนี้เหมือนยิ้มแบบง่วง เห็นไหมล่ะ
ๆใช่ไหมล่ะ
เดี๋ยวเจอกันที่สุดท้ายเนาะ
ครับผม
ที่ไหนก็ไม่รู้ <laughs> จำชื่อไม่ได้
ไม่เลย ครับ
ให้มันจบ เสร็จแล้วต้องไปทำงานต่อนะรู้ยัง <laughs> น่าสงสาร
ฉันไม่ได้นอนกัน4 ชั่วโมงเอง
เอาละลูกแมวมันงองแงละKitty crying ละ This kitty is crying ละ
คิตตี้เหรอในความหมายของเราคิตตี้มันไม่ได้ใช่แบบว่า
คิตตี้ก็คือขี้แตกไงลูก
ตุ๊กตานะ คิตตี้
เห็นไหมล่ะเดี๋ยวไปเจอกันจะถึงแล้วจ้า
ครับ
บ๊ายบายก่อนเร็ว
บ๊ายบายฮะ